มาพี่น้อง ก็จะไปขายน้ำใหม่จะตำแบบข้าวปุ้นแซ่บๆเอาถ้าข้าวปุ้นถ้าเกตได้มือนี่นะใส่ลวกผักกันจองมีอยู่เปล่า ปูดอง ปูดองพิเศษตำข้าวปุ้นค่ะ สองปกติจะตำให้ลูกค้าจะกะเกาะ บ่หอดเป็นบ่ ค่อยเอาเกาะหนึงไปเลยตะเลาะหนึง น้ำลายไหลแล้วพี่น้อง โอ้ยบ่พอซะอีก โอ้นี่ละเฮ้ย ให้พี่ลูกเกดตำให้คือเก่าค่ะสาวเฉิ่มจะไปขายหน่อไม้นำ ลูกค้าเรามาเฮาก็ได้อันเนี้ยก็ ขายหน่อไม้พร้อมเนาะเกดเนาะ ตำแหลกๆเลยบ่แม่ค่อยเผ็ดเป็นบ่ อู้ยพี่น้องมึงดูถ้าพี่ก็เครื่องครกแล้วตำข้าวปุ้นนะจ้ามื้อนี้น่ะ บักเลนลงไปค่ะค่อยเปิดแฟลชบ่ อีหลี คันบ่เปิดก็บ่เห็นพี่น้องเอาได้ละค่ะ หนาวบักเลนบักเลนก็เริ่มแพงแล้วเนาะเกดเนาะแพงอยู่แต่ว่าจะบอกว่าขึ้นราคาบ่ขายราคาเดิมเนาะ สุดลดนิดหน่อยแม่
ปูเมน
ปูเมนเด้อจ้า ปูนั่นคือถือใจข่อยแท้ เจ้าฟิตไว้บ่ เอาเลยเอาโลดข่อยเอากิน เอาเกย ใส่ตะผักพอละหอยบ่ข่อยบ่เอาดอก ใส่หัวหอยน้ำแบบว่าหน่อยนึงเนาะ หัวหอยขั้นจอง แม่พอ ต้องตำเข้ากันเลิก ผักบุ้งกับซอยลงไปเลยเกดอ้าวพี่น้องขั้นจองอ๋อไม่ต้องตำอีกเด้อหัวหอยผักบุ้ง มายั่วๆเทใส่ถาดกันมาเนี่ย นี่ พี่ลูกเกดตำกับสาวเฉิ่มตำกะ รสคล้ายๆกันนะเพราะว่าอย่างเตีย สาวเฉิ่มมากำกับเอง <laughs> ถ้าตำให้ลูกค้าว่าไม่รสสาวเฉิ่มเด้อ โอ้น้อง โอ้ย โอ้ พอจะเป็นลม พอจะเป็นลมน้ำความแซ่บแม่ นิ่งๆ พี่น้องเบิ้ง เดี๋ยวกล้องข่อยคือบ่งามบัดเนี่ยดูดีๆกับบ่งามมา มามามาค่ะพี่น้องมากินน้ำสาวเฉิ่ม มาพี่น้องบัดเนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะ มาขายหน่อไม้น้ำละกะมาสวนพี่น้อง โอ้ สิเริ่มจากใส่ก่อน ขอน้ำลำไยเย็นๆหนึ่งแก้วนะคะ ตำข้าวปุ้นโอ๊ยปะขือนี่ เราสิพันหน่อไม้ดิบ นี่พี่น้องมือมันสู่มือบ่ได้ ช่วงนี้กับมานี่กับมาขายตำ มาขายแล้วก็อดบ่ได้
นี่การต้มไว้ท่าน
แซ่บอีหลี เออสอนมาตีมั้งก่อน คอยเสียดายพริก คอยเสียดายพริกกับอันนี้
มีมือ
แบบย้มค่ะ ก็อยาก
เดี๋ยวมันทรงแก่แท้
เอ้ยบ่ฝาดเด้ มันก็ย่านฝาดเด้อ
พี่หนูมาเบิ่งเลยพี่หนูเบิ่งอยาก
ต้องไปกิน ต้องไปกินอาร้าน
โอ้จะโคกกูมึง
เฮ้ย เพิ่นมาแสดงจระเข้เขาไปเบิ่งเหรอ30 บาทป่ะ ไปกันนะ ขายน้องใหม่แล้ว เก็บ เจ้าต้องตำ ขันลูกค้า เบิ่งคลิปนี้แหละลูกค้ามาสร้างนี่ เจ้าต้อง ตำแบบคอยเลยนะ ข้าวปุ้นก็1 30 บาทไม่ต้องขายพี่น้อง เอาไม่ต้อง ซื้อแบบสาวเสริมเลย พวกนี้60 บาทได้กำไรบ้าง อยากปูเน่า
นี่ข้าวเหนียวนะครับ
คอยถึกใจ นะคอยอุ้งจากคุ้งแน่บัง สิครับ คอยถึกใจปู เขาเป็นยำ ยำมา กินกันทั้งดัง เมื่อวานนี้ลูกค้ามาส่งคำเนาะ เนี่ยพี่น้อง เพิ่นเอิ้นสวนแหลงสวนไง ที่ไหนครับ ไป
ลงมาปีนี้แล้วทำมาทั้งมวยครับ
คือว่าทำมาทำโม
โอ้ยว่าเราคนไรเราอยากผมก็กินนั่น
เอาห้อยพวงมาลัยทำมาทำโมอยู่
เราเบียร์ก็ไม่กินนั่น
ส่วนมากแล้วมีตั้งแต่ห้อยมาลัยแล้วก็ ตั้งทั้งข้างนี่แหละน้ำลำไยทั้งข้างนี่
อืม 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 น้ำลำไยเจ๊เหมียว เบิ้งเนื้อลำไยพี่น้อง แน่นมาก มีน้ำลำไยมีอะไรบ้างคะ ลำไยมะพร้าวโอเลี้ยง น้ำโค้กน้ำสากมีหมด
จะเอาจานโอย
อืม อืม ปูซุนี่พี่ลูกเกดดองไม่ให้สาวเสริมโดยเฉพาะ อยากจะบอกว่าแซ่บแซ่บนะพี่น้อง
เฮ็ดว่าตู้อันร้านติดต่อกันแซมมา ติดต่อแซมมาใช่ไหม
แต่ว่ามีคนกินเผ็ดก็สาวเสริมอีกอยู่ในหมู่บ้านน่ะ
ไปฟ้อน ลูกไปฟ้อนดิ ไอ้พรไอ้กึ้มน่ะ ไอ้พรที่สูงๆน่ะ โอ้ใจไอ้พรน่ะ
อืม
โอ้มัน
อืม
ยืนเฮ็ดน้ำกินอยู่ในครัวนี่
อืม ครับ
เบิดจังวะ
อืม กินเมิด
มันเบิดจานแล้วเดินเด้อย่าเหลือเด้อต้อนบักนาวบักเนื้อกินเบิดแล้วเด้อ
กินเมิดทุกอย่าง เพราะว่าแซ่บ
อาทิแซ่บคักแซ่บเต็มใจ
อืม
กูก็แซ่บไปนะ
เอาละบุ้มไม่ยังไงยังบ่ำ อืม
เขาก็ไม่เห็น นี่ตำมาม่าตะรัวๆดิ
อืม สีปูกับสีไม่ได้ค่อยได้รีกสีเอา อืม อืม
มันคือสลัดมาหัวนึงเกือบ50 บาท มันก็เลย ติดส่วนของที่เขาว่าจะไม่กินได้หรอก
ในตลาดเล็กอยาก
แค่พักสลัด
เอามาก่อนถาม
แซ่บ
มาถามความรู้สึกเนี่ย เป็นยังคือขาดไ่ได้ตำหุ่งเอา
อยากเลย
เด้
อยาก
คือกันเมิดเห็นป่ะพี่น้องมันเป็นแต่สะสมเด้
ว่าแต่ว่ากินได้เสาเที่ยงแรงนะ เสาเที่ยงแรงสามข่าวคนนะ
อืม แซ่บ แซ่บน้ำตัว
สามสี่สิบ ไม่บอกคนทำมาซ่อมกิน
พี่น้องว่าอย่าง คือสาวเสริม
ยืนหึนมา
รุ่นนั้นของสาวเสริมเป็นผู้เดียวดองไปเลย
เป็นมาตั้งไหนอะ
สองศูนย์ อาหาร เกี่ยวกับความเฮินมันของน้องดำจังเขา
อืม
เราหัวกับความหาย
พี่น้องว่าอย่างไร เป็นมาตั้งใสเอา ไปหาน้องหมอหาน้ำใหม่มาเมื่อยๆ
อยู่ว่าเรากินอะไรเนาะ บอกไปซื้อ
เฮ้ยนี่เขาจะอยากนั่นอยากนี่ บ้าแมน
กินบะเขืออะไรกิน เราไม่ได้ใส่เลือดอะไรไม่ต้องทำร้อน
ได้เปลือกบางน้ำกินได้นะพี่น้องนะ
กินได้
วิตามินซี กินให้ได้เพราะมันกินได้ <laughs> มันกินได้อยู่แล้วเนาะ
กินตลอดด้วย
บ้า แต่ว่าของพี่ลูกเกดคือตอนนี้ป่ะ
ยำเจเลิศ
อืม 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 เออ เปลือกบางน้ำ
โอ้โหโค้งเลย
ขอกล้องหลังได้ไหมคะ
คนนางมึงติด
เบื้องหลังคือวินปูมากใช่ไหม
ไม่ได้อยู่หน่อย
พี่ลูกเกดอยู่หน้าร้านเราไม่ได้ขายปูกินนี่นะค่ะบอกก่อน
จ้องไว้ขายลูกสาวเสริมโดยเฉพาะคุณเหรอ เมื่อวานนี้ซื้อไป กำลังไอ้ไก่จะหอดบ้านแล้วจะฝากกินนะคะ ตามมาพูดอะไร พอดีแล้วมา พอดีแล้วมาเบิกนึงกัน ขอบคุณตอนขอบคุณคือมันก็เห็นเหมือนคนว่าแล้วแต่ซื้อร้อน ว่าจะกินปั้นแล้วเนาะ
อ่ะ เกี่ยงมาตัด ไม่ใช่ปู
เงาพวกเค็ม
คันสมมติว่ามีต้มโค้งไก่จะซื้อบ้านไหนไอ้สัน
นี้
เดี๋ยว ฝากขายกันนะ
ต้มหอยไงโอโอ
อืม
ต้มโค้งต้มตีนได้ขาย
อืม
โค้งนะให้ได้ขายดีเพราะ หอยไงห่อนห่อนอ้วอ้วที่ไหนคนซื้อดีเลยนะ ขายไร
ฮะ
มาที่ขายไรเขาได้
อืม อืม แซ่บหลาย เสียบอกว่าแซ่บไปฮอดซะอีก เยี่ยงมั้ย น้ำลำไยกับมีแล้วพี่น้องนะ แซ่บ อืม อืมแซ่บ อืม ช่ำๆ เขาซื้อน้ำมะพร้าวก็ได้กินน้ำมะพร้าวเอาได้กินต้มมะพร้าว ซื้อโอเลี้ยงใส่น้ำลำไยเอาใส่นวลลำไยเลยปะ <laughs> กินโอเลี้ยงปะเป็น อร่อยมากพี่น้อง น้ำมะพร้าวจะเสริมต้องกินทุกเมื่อ มือกันเลยป่ะกินน้ำลำไยลองบ้าง อืม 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 อืมลำไยเป็นไงจังไหนคือเหลียวมันเนาะ เอาไปในมันดำจ้ำตัวเนี่ย ย้อนอย่างที่สาวเฉิ่มก็บ่อยากสีกหลายมันสิบอก กินอีปูซื้อมือนี่ก็ผิดกฎ เอาละเนาะค่ะ สาวเฉิ่มหาพี่น้องมาขายน้ำมันน้ำมือเนี่ย ไปเลย อดบ่ได้ลูกค้าเขาลูกค้ากายลูกค้ามา เนี่ยไอ้ของกระยากเรื่องเนาะค่ะ ตำข้าวปุ้นเด็ดๆ บ่เคยกินเผ็ดมาเนี่ย โอ้ย บ่ได้ไป เอาไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับพี่น้องนะคะ